สวัสดีครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ผมได้เหรียญเอ่อ เสมารุ่น สิงห์พันล้านนะครับ จะรีวิวเหรียญ ผมได้เหรียญอ่า เนี่ยครับขอบจะเป็นสีชมพูนะครับ ชนวนหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เนี่ยนะครับ เหรียญหน้านะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ ซีลเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลอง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 ออกมาสักหน่อยได้ไหม แกะชมเหรียญดู ลองชมเหรียญดู หน้าหลวงพ่อนะครับ เป็นงานหน้ากากนะครับ เลข code number หก ศูนย์สองนะครับ รวมกันได้แปดนะครับ เดี๋ยวเราเอากล้องส่องนะครับ สิงห์พันล้านนะครับ จะต่อโค้ด ตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับ เดี๋ยวลองดู ดูนะครับ ดูแบบเหรียญนะครับ ดูนะครับ ดูขอบนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นนวะมากฟ้านะฮะ หน้ากากนะครับ หน้ากาก ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หน้ากาก ตีเป็นทองทิพย์แล้วกันนะครับ ไม่กล้าพินตีหน้ากากทองคำนะครับ ครับจะดูลองดูนะครับเดี๋ยวส่งลองส่งกล้องดีๆครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ ดูหน้าหลวงพ่อคมๆครับ สักครู่นะ ดูด้านหลังนะครับ ตอกโค้ดนะครับ นี่ข้างบนด้วยนะครับ สิงห์พันล้านนะครับ หน้าของพ่อคมมากครับ นี่นะครับ กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ คิดว่าจะเป็นเนื้อ นวะนะครับ ถ้าจะเป็นเนื้อ ทองแดงจะอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับ นะขอบจะเป็นสีชมพูนะครับ หน้ากากก็น่าจะเป็นหน้ากาก ทองทิพย์นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีลองดูอีกทีนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่หน้าหลวงพ่อคมมากครับ จมูกร้อยครับ ครับ ขอบคุณครับ ที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวลงคลิปใหม่ๆจะได้ เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ